สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Farm ลับ รายการเที่ยวลับๆนะคะ ที่พลอยจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวเชิงเกษตรกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะพลอยพาทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มทริปต่างๆ เราจะต้องมาเอาฤกษ์เอาชัยในยามเช้า แล้วก็ให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะ นั่นก็คือมาที่วัด อรัญญวาสบ้านปงนั่นเองค่ะ ซึ่งตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะไปะเราเข้าไปไหว้พระกันเลยดีกว่า โคม
แฮ่ กล้องถึงกระเจิกไปนิดนึง เจอโคม
โอ้ยโคม ภาคเหนือเขาชอบให้จุดเทียน ชอบเป็นวัดแบบดูล้านนาแท้ๆ สถาปัตยกรรมต่างๆ คือ ล้านนาจริงๆ ได้ยินมาว่าข้างหลังข้างหลังวัดเนี่ยจะมีฝายเล็กๆ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ไงคะฝายเป็นลำธารเล็กๆของหมู่บ้าน ส่วนข้างหน้านั้นก็จะเป็นพวกภูเขา น้ำลด มดกินปลา
แล้วถ้าน้ำมา
น้ำมาปลาก็ว่ายไปแล้ว แช่แช่ร้านกาแฟ ตอนนี้ทุกคนเราอยู่ที่หมู่บ้านขุนช่างเคียนนะคะ ซึ่งอยู่เหนือดอยปุยมาอีกที่นี่เนี่ยเขาจะปลูกกาแฟแล้วก็มีร้านกาแฟด้วย บรรยากาศดีมากๆ เป็นแบบ หมู่บ้านเล็กๆเนาะแต่ว่าตั้งอยู่ใจกลางเมืองอำเภอเมืองเชียงใหม่เลยป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับพี่สิทธิ์ซึ่งเป็นเจ้าของไร่กาแฟแล้วก็เจ้าของร้านกาแฟด้วยป่ะ ต้นกาแฟไร่กาแฟสวนกาแฟอันนี้นี่คือของพี่หมดเลยปะคะ
ครับผมก็จะปลูกเอาไว้สำหรับใช้ที่ร้านด้วย
อ๋อ อ๋อ
อืม
อันนี้คือวิธีการเก็บเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
เก็บจริงๆเราจะมีเป็นตะขอเนาะขอคล้องแล้วก็จะมีเชือกติดกับตะขออีกทีหนึ่งแล้วเราก็จะมามัดเนี้ยมามัดกับพวกเนี้ยเวลาเก็บก็จะมันจะตายตัวแล้วจะก็เลยเก็บได้เรื่อยๆคือไม่ต้องเหนื่อยถ้าเราโน้มแล้วเก็บมันก็จะเหนื่อยสาเหตุที่มันแดงบางลูกไม่แดงเพราะว่าเวลามันดอกมันจะดอกไม่พร้อมกัน
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ครับไอ้ที่มันดอกก่อนมันก็จะสุกก่อนขึ้นอยู่ที่ฝนบางปีฝนดีๆมันก็ดอกทีเดียวพร้อมกันมันก็จะสุกพร้อมกันตัวกาแฟนี่มันจะมีอยู่หลายขั้นตอนกว่าจะเป็นมาไอสารกาแฟได้เราจะไปมีเครื่องเทาะเทาะเปลือกตัวนี้ออกข้างในนี้ก็จะเป็นกะลาตัวนี้เป็นกะลานี่เขาเรียกกะลาเนี่ยน้ำหวานมันหวานนะกินได้กินได้ถึงน้ำหวานมันจะหวานหวาน
ค่ะ อ๋อ เป็นเปลือกนะคะ ของเม็ดกาแฟ ที่เขาบอกทานได้
เปลือกให้น้ำหวานมันจะหวานหวานครับ
หวานๆ อืมหวานจริงค่ะ
ครับ เวลาผมเก็บผมก็ชอบเนี่ยชอบเลือกลูกสุกๆสวยๆมากินเล่น <laughs> กะลามันก็จะหุ้มสารอยู่ข้างในอีกทีอันนี้ถ้าเราไปตากแห้งๆนี่จะแกะได้ง่ายแต่อันนี้มันมันยังไม่แห้งมันก็จะลื่นๆแล้วแกะยากหน่อยตากมันก็ประมาณสามวันสี่วันมันก็อยู่ขึ้นอยู่กับแดดอีกที
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ถ้าแดดอย่างแดดมันดอยนี่จะช้าเลยถ้าตากในเมืองนี่มันเร็วตากเสร็จต้องไปสีก่อนเอาตัวกะลาออกให้ได้สารกาแฟพอได้สารแล้วเราค่อยเอาไปคั่ว
อ๋อ มันก็จะได้เป็นเมล็ดกาแฟ
ใช่มันจะได้เป็นเมล็ดกาแฟเป็นสารกาแฟเขาเรียกว่าสารกาแฟเนาะสารกาแฟระหว่างเออระหว่างไอตัวโรบัสต้ากับของไออาราบิก้านี่มันจะต่างกันคือไอโรบัสต้านี่มันจะคาเฟอีนสูงแต่ว่าความหอมมันจะสู้ไอตัวอาราบิก้าไม่ได้
จริงอืม อืม ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
เดี๋ยวนี้เวลาเขาเอาไปทำพวกพวกกาแฟกระป๋องอ่ะเขาก็จะใช้ไอตัวโรบัสต้าเยอะและใช้ไอตัวนี้เป็นตัวแต่ง
อ๋อเพื่อให้กลิ่นอ๋อ
เออ รสชาติใช่แต่งกลิ่น งั้นเขาก็เลยใช้ตัวนี้ทำเป็นกาแฟสดส่วนมากส่วนในพวกโรบัสต้าเขาจะป้อนโรงงานแล้วไปทำพวกกาแฟกระป๋อง
อืม อืม
เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้ไอ้พวกโรยโรบัสต้าทำกาแฟสดเยอะเหมือนกันสำหรับพวกขี่พวกสิบล้ออะไรพวกนี้เขาต้องการไอ้ตัวคาเฟอีนเยอะ
อืม อ๋อ
กาแฟเน้นใช้งานใช่ไหมครับ
ใช่ <laughs> แต่ถ้ากินชิวๆอย่างพวกนี้ก็เนี่ยตัวไอ้อาราบิก้าเนี่ยดีที่สุด
<chuckles> อาราบิกา อ๋อ หลังจากการปลูกต้นกาแฟแล้วเนี่ยค่ะ ต้องใช้ระยะเวลากี่ปีอะคะในการเก็บเกี่ยวอะคะพี่
สามปีสามปีครับ
สามปีเหรอคะ
ขึ้นอยู่ที่คนที่เขาดูแลด้วยถ้าดูแลแบบให้ให้น้ำให้ปุ๋ยนี่ก็สามปีนี่ได้เก็บแน่นอนปลูกทิ้งปลูกขว้างบางทีสามปีก็ยังไม่ได้เก็บนะ
อ๋อ เหรอคะ
ครับ แต่ว่าถ้าเราปลูกได้แล้วนี่อายุการเก็บมันนานครับเป็นยี่สิบสามสิบปีนู่นนะครับพอต้นมันใหญ่ๆแล้วเราก็จะตัดแต่งแล้วมันก็จะแตกหน่อออกมาใหม่
อืม อืม แล้วหลังจากที่ได้เมล็ดกาแฟเนี่ยค่ะ พอมันออกเมล็ดแล้วเนี่ยพี่ ต้นหนึ่งเนี่ยมันได้ปริมาณเยอะไหมคะ
ต้นประมาณสามปีนี่ประมาณสักโลสองโลเนี่ยแหละถ้าต้นใหญ่ๆแบบสักหกเจ็ดปีขึ้นไปนี่ก็อยู่ที่ประมาณ ห้า โลถึง สิบ โลประมาณแถวนี้ครับ
อื ม แล้วต้นกาแฟเนี่ยทำไมจะต้องปลูกใต้ต้นไม้ใหญ่ๆด้วยอะคะ
อ๋อ คือมันเป็นพืชที่มันไม่ชอบแสงเต็มที่อะครับ
อืม
ก็เคยมีที่เขาปลูกกลางแจ้งเลยก็มี คือ แต่ว่ากลางแจ้งนี่มันจะตายเร็ว
อ๋อ
ครับ
แล้วปัจจุบันนี้เนี่ยวัยรุ่นน่ะหันมาทานกาแฟเยอะอะค่ะ ร้านกาแฟของพี่เนี่ยเติบโตไหมคะ
อืม ก็พออยู่ได้ครับ เทียบกับเมื่อก่อนที่เราเคยไปรับจ้างทำงานอะไรพวกนี้
อืม
เดี๋ยวนี้เรามาอยู่งี้ก็สบายใจขึ้นเยอะ
คือถ้า pan ไปใต้หมู่บ้านคือคือเฟอร์รี่อะไร
เออเฟอร์รารี่สองคัน
<chuckles> กาแฟนี่มันไม่ยากนะ <chuckles> มันคือเป็นพืชที่เราคิดว่ามันง่ายที่สุดแล้วล่ะ
อืม
อย่างเราปลูกเนี่ยเราไม่ต้องลงทุนอะไรมาก แต่ว่าถ้าเราไปขายนี่มันจะมูลค่ามันสูงนะแก้วหนึ่งนี่อย่างถ้าเราเทียบกับกินข้าวนี่กาแฟแก้วอย่างงี้ไม่ได้อะไรนะ
อืม
น่าจะแพงกว่าข้าวจานหนึ่งด้วยซ้ำ
ค่ะ
ครับ สมมุติเรากินข้าวแค่จาน สี่ห้าสิบ บาท แต่กาแฟนี่เป็นร้อยเลยก็มีเนาะ
อืม
ดังนั้นเลยก็คิดว่าเออกาแฟนั่นแหละมันง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็แก้วสองแก้ว สองสามแก้วก็ได้ค่าแรงขั้นต่ำของเราแล้ว
อื
<chuckles> ก็อยู่ได้แล้ว
ม แล้วพี่สิทธิ์เนี่ยมีเคล็ดลับในการปลูกต้นกาแฟไงให้ได้ผลผลิตที่ดีอะคะ
อ่า สำหรับกาแฟก็อย่างว่าแหละ แบบสภาพอากาศของเราได้ บ้านของเราได้
อืม
แล้วก็อีกอย่างก็คือการดูแลก็
ค่ะ
เราก็ดูแลเอาใจใส่มันสำคัญเลยก็คือใจรักอะครับ
ค่ะ โอเคนี่ก็เป็น
ครับ
ทริกสั้นๆของพี่สิทธิ์ในการปลูกต้นกาแฟเนาะ
ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็กาแฟก็จะมีอยู่ สาม ระดับเนาะการคั่วก็คืออ่อนกลางเข้ม
อะค่ะ
แต่ไอ้ตัวที่ผมคั่วตัวนี้คือตัวกลาง
เอาตัวกลาง
ครับผมเพราะว่าส่วนมากที่ ที่ร้านผมใช้เป็นกาแฟคั่วกลางมากกว่า อ่อนกลางเข้มก็อยู่ที่คนชอบ ว่าคนไทยส่วนมากก็จะชอบเข้ม
ค่ะ กลางกลางอ๋อเข้มเหรอคะอ๋อ
เข้มครับ คนไทยชอบคือปกติเข้มนี่คือใช้ทำกาแฟเย็น
ค่ะ
ดังนั้นคนไทยส่วนมากเขาก็จะกินเย็นกัน ตัวกลางมันจะไม่ ไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ กินได้แบบ
ค่ะ
ไม่ต้องใส่น้ำตาลด้วยพวกนี้ก็ได้
อ๋อโอ้โฮแค่วางแบบนี้นี่กลิ่นก็คือหอมตีหน้าแล้วอืม
<chuckles> กลิ่นเนี่ยจะให้ดีๆนี่คือทิ้งข้ามคืนนี่ คือถัดไปนี่เช้าของถัดเช้าอีกวันนี้กลิ่นจะดีกว่านั้นครับ
จริงเหรอคะอ๋อ
คือตอนนี้มันยังยังยังคายพวกไอ้ความร้อนไม่หมด
นี่คือใหม่เลย
ปกติถ้าผมคั่วใหม่ๆเสร็จผมก็จะยังไม่ใส่ถุงนะ ต้องทิ้งแบบนี้เอาไว้ค้างคืน พรุ่งนี้เช้าค่อยมาแพ็คถุง อ่า หลังจากอันนี้เสร็จก็จะไปบดเลย บดเข้าเครื่อง
บดอ๋อ
ชงพร้อม
อืมอา
หลักกาแฟก็จะมีอยู่เอสเปรสโซ่ตัวเดียวครับ
ค่ะ
แล้วก็จะแยกปรุงไปตามเมนูของชื่อแต่ละอย่าง อันที่คุยกันเมื่อกี้คือ ตัวนี้จะเป็นหลักๆของกาแฟที่จะไปเป็นเมนูทุกเมนูเนาะ ตัวนี้เป็นเอสเปรสโซ่
อ๋อ
แล้วก็จะไปเป็นเมกาโน่ เมกาโน่ก็จะเป็น อ่า กาแฟผสมน้ำ น้ำร้อนนั่นแหละ
ค่ะ
คาปูก็จะเป็นกาแฟใส่นมครับผม
กาแฟใส่นม
แล้วก็จะมีฟองอยู่ข้างบนนิดนึงครับผม
อื มแบบนี้ใช่ไหมคะ
นี่จะเป็นคาปูครับผม
อ๋อนี่จะเป็นคาปูร้อน
ครับผม คาปู ถ้าเป็นมอคค่าก็จะ มอคค่าก็จะใส่ ใส่ไอ้ผงโกโก้เข้าไป
อ๋อ
ครับ ใส่ผงโกโก้เข้าไป
มอคค่า
พอเป็นมอคค่ามันก็สีต่างไปนิดนึง ส่วนเมนูลาเต้ก็จะเป็นฟองนมฟองนมมันจะไม่ไม่ไม่ใหญ่
สวย
ฟองนมจะละเอียด ใช้กาแฟแล้วก็นมเหมือนกันนั่นแหละ
อันนี้คือ
นี่ก็จะเป็นลาเต้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นเย็น
ค่ะ
โอเลี้ยงกับกาแฟดำนี่เป็นตัวเดียวกันไหม
เท่าที่รู้น่าจะตัวเดียวกัน คนไทยเราขายข้างทางแล้วว่าโอเลี้ยงโอเลี้ยงเนาะครับพวกฝรั่ง
อืมเหมือนคำเป็นคำของคนไทยเนาะวันนี้นะคะพลอยจะลองมาทำ
ใช่ ครับ
challenge ทำกาแฟเป็นครั้งแรกเคยกินอย่างเดียวไม่เคยทำวันนี้จะมาลองดูค่ะอย่างแรกเขาจะต้องให้เราปั๊มนมก่อน
อันนี้จะทำเมนูอะไร
เป็นคาปูเย็นค่ะเย็นเป็นคาปูชิโน่เย็น
แต่ตอนบ่ายๆอย่างนี้ทำได้ไหม ยังไม่เย็น
นี่หนูตักกาแฟตักกาแฟตักกาแฟใส่อันนี้ใช่ไหมคะใส่เยอะเดี๋ยว
แต่ลูกค้าเขาดูง่วงๆนะ
อ๋อคะ
อยากไปอีกสักช็อตหนึ่ง
อาอาจจะใส่กาแฟสองช็อตแล้วเอ็มร้อยอีกช็อตหนึ่ง
ค่ะไปกดอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะพอแล้ว
เข้ามานี้
ทันที เออแล้วก็ดึงไปดึงให้มันเออให้มันแน่นๆ
กาแฟแก้วแรกเอาให้เขาชิมหมดเป็นไงคะ
อร่อยค่ะกลมกล่อมดี
อุ้ย
จริง
พี่อย่ากัดฟันพูดสิคะ
ไม่ได้ก็คืนก็เหมือนกันทำเองใช่ไหม
จริงๆนะพี่เอเอาดีๆดี
ไปซื้อมาจากเซเว่นครับเมื่อกี้
หรออร่อยค่ะอร่อย
ลูกค้าบอกผ่านอร่อยค่ะ
อร่อยนะ
กลับไปนี่ไปเปิดร้านกาแฟเลยนะ
ขอต้องเอาไปลองที่บ้าน เดี๋ยวค่อยขึ้นดอยมาคืน
เอาไปลองที่กรุงเทพ
ซื้อกรุงเทพก็ได้มั้งไปเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันดีกว่า
ค่ะ ไปกัน
เจอมุมถ่ายรูปอีกแล้ว
นี่กับน้องไก่ฟ้านู่นนู่นมีเพื่อนยืนอยู่
อืมเขานิ่งมากเลยนะเขาเขาเป็นคนรักสันโดษแหละทรงเนี้ย
ดี นี่เราอยู่กับวงนอกนะคะเรามารีวิวที่พักในวันนี้ ไม่ใช่วงไหนเราวงนอก
ไม่ใช่ที่พักด้วยนะเป็น prop ด้วย
มีรถอยู่หนึ่งคัน
อืม
เมนูพิเศษในวันนี้ที่เราจะทานกันนั่นก็คือไก่อบฟางค่ะแต่ว่าเราจะไม่มาทานอย่างเดียวนะเราจะมาดูวิธีการทำด้วยนี่ มีน้องมาทำให้ดู
ก็คือเดี๋ยวเราจะอบน้องก่อน
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
อบไก่ <laughs> อันนี้คือไก่ที่แบบว่าหมักแล้วกับสูตรพิเศษของร้านเนาะ
ใช่ครับ
เป็นไก่อะไร
อ่ะแล้ว
ไก่พันธุ์ผสมครับ
ผสมอะไรกับอะไร
เป็ดกับไก่
ไก่ ไก่บ้านกับไก่พันธุ์ครับ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าไก่แบ้อยู่เกาะช้าง
แล้วการอบไก่เนี่ยมันต้องอบนานแค่ไหนอะคะ
ประมาณสามสิบนาทีอะครับ
สามสิบนาที ก็คือเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เอาปี๊บคลุมอย่างเงี้ยเหรอคะแล้วก็เอาฟางคลุมอีกทีหนึ่งใช่ปะเอาแล้วแล้วไฟจุดยังไงอะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
จุดไฟไงไฟแช็กจุดเดียว แต่ผมก็จะไปแช็กจุดเองครับพี่
รอไก่
รอไก่นะรอไก่สุก
ใช่ รอไก่สุกแต่ว่ามีคนคนคนหนึ่งหันหลังไปค่ะ
ก็ ก็ดูแบบดูเขาก็มีความสุขกับผลงานของเขาดี
ไฟที่ลุกโชนอะมันไม่ได้ลุกแค่กองฟางนะครับมันลุกมาจากใจเขา
ลุกมาจากใจของน้องเขาจิตวิญญาณแห่งการทำไก่อบฟางมันอยู่ในสายเลือดใช่ไหมพลอยใช่ไหมพลอย
น้องคงคิดว่านอกจากชื่อฉัน เราไปกินข้าวกันเถอะ รอไก่ค่ะ รอไก่สุก ไม่ใช่รอไก่เสา เฮ้ เล่นอะไรวะ <laughs> และนี่นะคะก็คือเมนูไก่อบฟางของทางร้านนี่ได้แล้ว ออกมาก็เป็นแบบนี้เลย นี่ กินเลยนะ
จิ้มเลยอ่ะโชว์มาแล้ว
ก่อนกินก็นึกถึงหน้าน้องคนนั้นไว้จิตวิญญาณของเขา
ทุกคนนี่ก็เป็นที่สุดท้ายนะคะของทริปในวันนี้นั่นก็คือวัดพระธาตุเจดีย์หลวงนั่นเอง ทุกคนรู้เปล่าว่าที่นี่เนี่ยตอนกลางคืนน่ะจะมีโคมยี่เป็งแบบประดับสวยมากอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะตอนนี้นะคะ แล้วแบบสวยอะน่ามาถ่ายรูปมากเหมือนเขาเชื่อว่าโคมยี่เป็งอาจจะช่วยแบ ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปอะไรอย่างนี้ เขาก็จะมีในช่วงของวันลอยกระทงอย่างเงี้ยค่ะ
ไหม
ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ควรมานะคะ ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองด้วย และถ้าตอนกลางวันนะถ้าอยากมาก็ที่นี่ก็จะเป็นที่ประดิษฐานศาลหลักเมืองด้วยนะ ทุกคนต้องมานะคะ ก็จบไปแล้วทุกคนสำหรับทริปเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ติดตามช่องทางทั้งกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเนี่ยพลอยจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอีก อย่าลืมรอดูกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย